สวัสดีทุกคนครับวันนี้สำหรับคนที่ขุดโคกหนองนาเสร็จใหม่ๆหรือคนต้องการที่จะเลี้ยงปลาในบ่อซีเมนต์บ่อพลาสติกอะไรต่างๆครับวันนี้ พามาดูนะครับ คนที่มาส่งพันธุ์ปลานะครับของพี่เสียมท่านได้สั่งปลามาก็เห็นได้หลายอย่างก็เลยมาดูเลยนะครับนี่ เจอเจ้าของคนขายเลยครับสวัสดีน้องบอยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอ่าบอยพันธุ์ปลา
ครับผม
บอยพันธุ์ปลาสุรินทร์ครับวันนี้มาส่งปลานะครับ
ครับ
พันธุ์ปลาที่ขายนี่มีพันธุ์อะไรบ้างครับ
มีปลาดุก ปลานิล
ขอดูปลาดุกนะครับอ่าปลาดุกครับปลาดุกเอาปลาดุกขึ้นมาดูเลย
ปลา ปลาดุก นี่ครับปลาดุก
ปลาดุกนี้มีหลายสายพันธุ์ไหมครับ
ครับ มีหลายสายพันธุ์ครับ ตัวนี้จะเป็นปลาดุกบิ๊กวี
อันนี้เป็นบิ๊กอุย
ครับ
นอกจากบิ๊กอุยแล้วมีอะไรอีกครับ
ดุกรัสเซียฮะ
มันต่างกันยังไงครับ
มันต่างกันที่ เดี๋ยวต้องดู
อันนี้คือบิ๊กอุย
ตัวนี้ ครับบิ๊กวี มันจะมีลายข้างตัว
อืม
จะมีลายเป็นแถวข้างตัวจุดสีขาวๆนี่ครับ
อันนี้ อันนี้คือ
เป็นแถวเป็นแถวข้างตัวบิ๊กอุย
อันนี้คือบิ๊กอุย
ครับ ถ้าดูรัสเซียจะไม่มีลายแบบนี้ ตัวนี้คนนิยมเลี้ยงปลาดุกบิ๊กอุย
เพราะอะไรครับ
เพราะว่าเนื้อรสรสชาติเนื้อมันอร่อย เนื้อสีเหลืองย่างไปมันจะมันที่เขานิยมขายตามตลาดนะครับ
อืม ครับ เขาเรียกว่าบิ๊กอุย
ใช่ครับ
อืมแล้วแล้วถ้าเกิดว่าเป็น
สามารถ ครับ
ถ้าเกิดว่าเป็นอีกชนิดหนึ่งล่ะนอกจากบิ๊กอุยแล้วเป็นอะไรอีกนะ
ดุกรัสเซียหรือว่าดุกยักษ์ครับ
รัสเซียมันเป็นยังไง
มันจะลำมันจะตัวใหญ่กว่าตัวนี้
อืม
ครับ แต่รสชาติก็จะไม่เหมือนตัวนี้ ตลาดจะไม่ต้องการเหมือนตัวนี้
อืม แสดงว่าไอ้ตัวนะขออนุญาตดูนะครับยกขึ้นมาหน่อยไอ้ตัวนี้จะโอเคกว่าใช่ไหมครับ
ครับ ตัวนี้โอเคกว่าครับ
อืม อันนี้คือปลาดุกใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วอัตราในการที่จะแบบเลี้ยงกี่เดือนถึงจะได้ขายครับ
ตัวนี้ใช้ระยะเวลาการเลี้ยงสองไม่เกินสามเดือน
สองไม่เกินสามเดือน
ครับผม
อืม
สองไม่เกินสามเดือน
ประมาณ ประมาณสามเดือน
ครับผม
อืม
ตัวนี้สามารถเลี้ยงในกระชังบ่อปูนได้บ่อพลาสติกได้
อืม
สำหรับปลาดุก
ปลาดุก
ครับผมใช้ระยะเวลาการเลี้ยงสองไม่เกินสามเดือนเหมือนกัน
อืม
สามารถเลี้ยงได้ในบ่อพลาสติกบ่อปูน กระชังเลี้ยงได้
อืม ครับผมอ่าทีนี้ต่อไปครับนอกจากปลาดุก
ครับผม ตัวนี้จะเป็นปลานิล
ปลานิล
ปลานิลหมัน หรือว่าปลานิลแปลงเพศ
ปลานิลหมันปลานิลแปลงเพศอืม
ครับครับผม ตัวนี้น้ำมันจะขุ่นเพราะว่ามันขี้
อืม
มันขี้ ตัวนี้
คุณสมบัติของปลานิลแปลงเพศกับไม่แปลงเพศต่างกันตรงไหนครับ
ตัวนี้แปลงเพศเราจะให้กินฮอร์โมน มันจะโตไวกว่านิลธรรมดา
อืม
หรือว่านิลจิรดา
มันจะโตเร็วกว่าใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เพราะมันไม่มีลูกเราได้แปลงเพศ
อืม
ปลานิลนี้เราจะแปลงเพศให้เป็นตัวเมีย
ทำไมต้องเป็นตัวเมียครับ
เอ้ยเป็นเป็นตัวผู้ เป็นตัวผู้ครับ
อ๋อทำไมต้องเป็นตัวผู้ครับ
จะไม่ให้มันมีลูก เพราะว่าตัวผู้จะใหญ่กว่าตัวเมียครับผม
อ๋อตัวผู้จะใหญ่กว่าตัวเมีย
ใช่ครับปลานิลตัวผู้ใหญ่กว่าตัวเมีย
ก็ เลยจำเป็นจะต้องเป็นตัว
ตัวผู้
แล้วจะไปคัดได้ยังไงทั้งหมด <laughs> เป็นตัวผู้อันนี้ถามตรงๆนะถามแบบไม่รู้
คือเราจะให้กินฮอร์โมนตั้งแต่ฟักเลย
ครับ อือฮึ
ฟักมาเราจะแยกแม่ออก เราจะเอาลูกมาให้กินฮอร์โมน
ครับ อืม
ให้กินฮอร์โมนประมาณยี่สิบ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบวันให้กินฮอร์โมน
ครับ
ครบปุ๊บเราก็จะไปลงบ่ออนุบาล
อือฮึ
เราจะจับขายอยู่ที่อายุอยู่ที่ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ วัน เราจะจับขาย
อืม ครับ
ครับผม เราจะจับขาย
อืม
ก็แต่ถ้าเลี้ยงไปประมาณ อ่าแปดถึงเก้าเดือนฮอร์โมนมันก็จะหมดมันก็จะมีลูกอยู่
แปดถึงเก้าเดือน
ใช่ครับ
อ๋อแสดงว่ามันเป็นแค่ช่วงเวลา
ใช่ครับเพราะว่ามันจะหมดมันจะหมดฮอร์โมนมัน จะหมดจะหมดฤทธิ์ยาก็ประมาณแปดเดือน
อืม มันเหมือน เหมือนกับคนฉีดยาคุมไหมคล้ายๆกันเนาะ
ก็ ครับ
อ่าประมาณนั้นทีนี้
ครับผม ก็จะมีลูกเอง
กี่เดือนถึงจะได้ขายถ้าในกรณีที่เป็นปลานิลแปลงเพศ
ก็เต็มที่ก็เจ็ดไม่เกินแปดเดือน
เจ็ดแปดเดือน
ครับผม
ตัวใหญ่ไหมฮะ
ก็ตัวอยู่ที่ละอยู่ที่อาหารโปรตีนของอาหาร
อยู่ที่อาหารด้วยอืม
พื้นที่น้ำ
อืม
ปกติก็อย่างไม่ได้เลยก็สองถึงสามตัวโล
สองถึงสามตัวโล
บางคนก็เลี้ยงได้ตัวละโล
อืม
สองตัวโลแล้วแต่การเลี้ยง
ปัจจัยหลายๆอย่างเนาะอันนั้น
หลายๆอย่างอาหารน้ำอาหาร
น้ำอาหาร อืม
การให้อาหารสม่ำเสมอไหม
อืมแบบนั้น
ครับผมหลายๆอย่าง
ปลานิลแล้วต่อไปมีอะไรครับ
ปลานิลฝั่งนี้ก็จะเป็น ปลาหมอ
ปลาหมอ
ปลาหมอตัวนี้จะเป็นพันธุ์ใบโพแปลงเพศ
ใบโพแปลงเพศ
ครับผม
อืม
ใบโพแปลงเพศตัวนี้ก็แปลงเพศให้กินฮอร์โมนเหมือนกันแต่จะต่างจากปลานิลเมื่อกี้เพราะว่าเราตัวนี้เราจะแปลงเพศให้เป็นตัวเมีย
อืม อืม ปลาหมอจะแปลงเพศให้เป็นตัวเมีย
ใช่เพราะว่าตัวเมียใหญ่กว่าตัวผู้
เอาปลาหมอนี่ตัวเมียมันจะใหญ่กว่าแล้วครับ
ใช่ครับปลาหมอตัวเมียจะใหญ่กว่าตัวผู้
อ๋อ ครับผม
แล้วก็จะให้มันมีไข่ เราเลี้ยงไปที่ห้าถึงหกเดือนจะมีไข่ทุกตัว
อืม ห้าถึงหกเดือน
ใช่จะมีไข่ทุกตัว
อืม
เพราะว่าเราได้แปลงเพศให้กินฮอร์โมนตั้งแต่ฟักเหมือนกันเหมือนปลานิลให้กินตั้งแต่ฟักเหมือนกัน
อ๋อ แล้ว มันจะมีไข่เองโดยธรรมชาติได้ไหม
ใช่ครับจะมีไข่เองตามธรรมชาติเลย
ได้ อืม
ครบกำหนดมันระยะเวลาห้าถึงหกเดือนนี้จะมีไข่เองเลยแล้วก็จะขายได้ราคากว่าที่เราจะเลี้ยงเป็นตอนตอนไม่มีไข่เนาะ
ห้าถึงหกเดือน ห้าหกเดือนเราได้ขายใช่ไหมครับ
ได้ขาย
อืม
บางคนก็ไม่ถึงสู้อาหารไม่ไหวก็ เลี้ยงได้แค่สี่เดือนก็จับแต่ก็ยังไม่มีไข่
อืม
แต่ถ้าเราเลี้ยงถึงห้าเดือนเนี่ยมันจะมีไข่แล้วก็จะได้ราคาขึ้นอีก
อ๋อ
ครับผม
โดยธรรมชาติ
กิโลละร้อยถึงร้อยยี่ตามไซส์
อืม ห้าหกเดือนเนาะประมาณนั้นอะอะไรอีกครับทีนี้
ครับ ตัวนี้จะเป็นปลาจาระเม็ด
ปลาจาระเม็ด
ครับจาระเม็ดจาระเม็ดตัวนี้จะเป็นปลากินเนื้อ
อืม ปลาจาระเม็ด
ครับเป็นปลากินเนื้อ
ประมาณสองนิ้วเนาะ
ครับ
ใหญ่นะนี่
ครับ
อันนี้ปลากินเนื้อ
ครับเป็นปลากินเนื้อครับจาระเม็ด
ตัวละสองเม็ด ปลาไอยตัวละตัวละเท่าไหร่นะครับ
ตัวละหนึ่งบาทห้าสิบสตางค์
ตัวละบาทห้าสิบตังค์
ครับผมเป็นปลากินเนื้อตัวนี้
อืม ตัวใหญ่เลย
ครับ
นี่ครับคล้ายๆกับปิรันย่า
ครับผมมันก็ตระกูลเดียวกันเป็นปลากินเนื้อดุครับปลานี้
ทรงเดียวกัน อืม อันนี้ดูเนาะ
ครับกินเนื้อ
ราคาไอ้เท่าที่พูดมามี ปลาดุกปลาหมอปลานิล
ปลาดุกปลาหมอปลานิล
ปลาอะไรอีก
ปลาดุกปลาหมอปลานิลต่อไปจะเป็นปลาสลิด
ปลาสลิดอ่าปลาสลิด
ครับ
ราคาเท่ากันไหมครับตัวละบาทห้าสิบเหมือนกันไหมครับ
มันอยู่ที่ว่าระยะเวลาไอ้ตอนนั้นน่ะคือลูกค้าสั่งเป็นได้จะได้ไซส์ไหน
อันนี้ปลาสลิด
ครับสลิดตัวนี้เป็นปลากินพืช
อืม อือฮึ
สามารถออกลูกได้เองตามธรรมชาติ
ใช่ไหมครับ
ครับสามารถออกลูกได้เองตามธรรมชาติ
อืม ครับ
ปลาสลิดตัวนี้
อืม
เป็นปลากินพืชออกลูกได้เองตามธรรมชาติครับผม
อือฮึ
ออกลูกไข่
อันนี้ราคาตัวเท่าไหร่ครับนี่
ตัวนี้ตัวละหนึ่งบาทครับ
ตัวละบาท
ครับผม
อืมปลาจาระเม็ดเมื่อกี้ตัวเท่าไหร่ครับ
หนึ่งบาทห้าสิบสตังค์ครับ
บาทห้าสิบตังค์
ครับผม
โดยเฉลี่ยก็อยู่ที่หนึ่งบาทถึงสองบาท
ครับตามไซส์
ขึ้นอยู่กับว่าขนาดไซส์
ขนาดไซส์แล้วก็ชนิดปลาชนิดปลาแต่ปลาแต่ละชนิดจะราคาไม่เหมือนกันจะแตกต่างกันครับผม
อือฮึ ครับผม อืม
ตัวนี้ก็จะเป็น ปลาบิ๊กโพ
อันนี้บิ๊กโพโอ
ครับ
้
บิ๊กโพ
คล้ายๆกับ ปลาอะไรนะปลาขยงในแถวบ้านเรา
ปลาสวาย
ประมาณนั้นนะเนาะ
<laughs> ครับแต่ตัวนี้จะเป็นตัวใหญ่
บิ๊กโพตัวเท่าไหร่ครับนี่
ครับ ตัวละบาทห้าสิบตังค์ครับ
ตัวละบาทห้าสิบตังค์
ครับผม
อืมเนี่ยครับ
ตัวนี้ก็จะเป็นปลา
ก็สน
ปลากินเนื้อ
ปลากินเนื้อ
แต่ไม่ดุไม่ดุตัวนี้กินทั้งเนื้อกินทั้งพืช
อืม คล้ายๆกับปลาสวายเนาะ
ชอบน้ำลึกครับชอบน้ำลึกครับคล้ายๆปลาสวายตัวนี้จะชอบน้ำลึก
อืม อายุอายุในการที่จะแบบจับประมาณกี่เดือนครับ
ตัวนี้ก็
บิ๊กโพเนี่ย
เจ็ดเดือนขึ้นไป
เจ็ดเดือนขึ้นไป
แต่ตัวนี้จะไม่หมดใหญ่ง่ายมันจะใหญ่ไปเรื่อยๆ
มันจะใหญ่ไปเรื่อยๆ
ใช่ครับปลานี้จะใหญ่ไปเรื่อยๆไม่ไม่หมดใหญ่ง่าย
อืม
ไม่หมดใหญ่ง่ายต่อไปนี้ก็จะเป็น ปลาใน
โอ้ปลาใน
ในเงินในทอง
อืม
ในเงินในทองนี้จะเป็น
แบบนี้เลย
ปลากินพืช
อันนี้เป็นปลากินพืช
ครับผม
อืม
กินพืชเอาไว้ไป แล้วก็จะมีปลาตะเพียนปนมานิดนึงถ้าลูกค้าจะได้ปลาตะเพียนปนมาด้วย
อืม
จะเอาไปกำจัดวัชพืชในนาข้าว
อืม อ๋อ
เป็นปลากินพืชกำจัดวัชพืชในนาข้าวครับผม
อืมผักบุ้งผักอะไรนี่กินเนาะ
กำจัดหญ้า ครับกินผักบุ้งกินตะไคร่น้ำกินหญ้า
อืม
กินหนอนกับตอข้าวตอสังกินแมงครับ
อืม อืมครับผมมีถ้าถ้าในกรณีที่สนใจถ้าคนที่สนใจเนี่ยมี เอ่อถ้าจะสั่งส่งฟรีไหมครับหรือไงครับ
ส่งฟรีครับ
ส่งฟรีระยะกี่กิโลครับ
ส่งฟรี ระยะคือในในจังหวัดสุรินทร์และจังหวัดใกล้เคียงส่งฟรี ถ้าต่างจังหวัดสั่งเยอะก็ไปส่งฟรี
อืม
ครับผม
ถ้าถ้าสั่งเยอะก็ส่งฟรีแต่ถ้าในกรณีที่สั่งเล็กๆน้อยๆอันนั้นคือต้องรอ
ครับผม
ตามระยะทางว่าเรามี
ตามระยะทาง
สายนี้ไหมอะไรทำนองนี้ใช่ไหมครับ
ครับผมมีพ่วงแบบลูกค้าใกล้ๆทางผ่านเงี้ยผมก็เอาไปให้
อืม ครับผม
ส่งได้
อืม
ส่งฟรีผมจะไม่บวกค่าค่าเดินทางไม่บวกค่าอะไร
อืม
แล้วก็มี อ่าบริการส่งฟรีปล่อยให้ฟรีแล้วก็รับประกันถ้าปลามีปัญหา
อืม
โทรกลับมาได้
อืม
บอกได้ไม่ต้องเกรงใจผมจะดูแลแล้วก็เคลมให้
อืมฮึ
ครับผม
ก็ ถ้าในกรณีที่คนขุดโคกหนองหนองนาใหม่ๆหรืออยากจะเลี้ยงปลาในบ่อพลาสติกแล้วก็บ่อปูน
ครับ
ก็โทรมาสอบถามได้เนาะ
สอบถามได้ครับ
ขนาดกว้างยาวบ่อเท่าไหร่แล้วก็เลี้ยงระยะกี่เดือนอันนี้คือให้ข้อมูลได้
ได้ ได้ให้ข้อมูลได้ครับ
ว่าจะเลี้ยงอะไรแบบไหนยังไงปัญหาอุปสรรคประมาณนี้เนาะ
ครับผม ครับได้ครับ
อืม
เรื่องน้ำเรื่องการขุดบ่ออะไรอย่างนี้ได้หมด
อืม
ครับผม
ครับ
ก็แนะนำได้ครับผม ก็แนะนำได้ได้ครับผม
อืมก็ก็ลองโทรมาสอบถามดูนะครับรายละเอียดเบอร์โทรนี่ครับบอยพันปลา
ครับ ครับผม
นะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด สอง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์นะครับแล้วก็ติดตามได้ที่เพจนะครับ
ครับผม เพจเฟซบุ๊ก
บอยพันปลาสุรินทร์นะครับก็นี่ครับตามนี้เลยเข้าไปสอบถามทักเข้าไปครับนะครับถ้าเกิดว่าคนไหนที่จะเลี้ยงปูเลี้ยงปลาอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับโทรไปสอบถามได้นะครับ
ครับผมเข้าไปสอบถามได้เลย ครับผม มีปัญหาเรื่องน้ำก็สอบถามได้น้ำเสีย
อืม อืม
น้ำไม่ใสน้ำขุ่นขุดบ่อใหม่ขุดโคกหนองน้ำใหม่น้ำขุ่นน้ำไม่ใสก็
อืม
สอบถามปรึกษาได้
อืม
ก็ ถ้าอย่างขุดใหม่อย่างเงี้ยมันมีตะกอนดินเยอะ
ครับ
ตะกอนดินเยอะเลี้ยงปลาไม่ดีเพราะว่า
อืม
อาจะทำให้ปลาเนี่ยหายใจไม่ค่อยสะดวกออกซิเจนมันน้อย
อืมครับ
ก็ วิธีการแก้ก็คือใส่ขี้วัวขี้ควายลงไปเลย
อืม ครับ
ให้มันมีพืชน้ำขึ้นมา
อืม
แล้วก็ ถ้ามันยังไม่ดีขึ้นก็ใช้เป็นน้ำหมักชีวภาพ
อืม
ผสมน้ำสาดเรื่อยๆ
ครับ อืม
ปรับสภาพน้ำให้น้ำมันใสน้ำมันดีขึ้น
ครับ
ครับผม
อันนี้แค่ข้อมูลเบื้องต้นบางส่วนเท่านั้น
ครับผมบางส่วนนะครับ
ถ้าสนใจก็ ทั้งเพจทั้งเบอร์โทรติดต่อไปสอบถามได้นะครับ
ครับผม
อันนี้คือ
ได้ครับ
พันธุ์ปลาเนี่ยมีทุกช่วงฤดูไหมครับหรือไงครับ
มีทุกช่วงฤดู
อืม
ครับผม แต่จะอยู่ที่ว่าฤดูตอนนั้นอ่ะมันจะ แต่ถ้าที่ที่ยากๆก็จะเป็นปลาปลาปลาหมอกับปลาดุกบิ๊กอุยนี่จะยากหน่อยช่วงหน้าหนาวเพราะว่ามันไม่ใช่เป็นฤดูวางไข่เนาะ
อืม อืม แล้วฤดูที่เหมาะกับการเลี้ยงปลาคือฤดู
ฤดูร้อนฤดูฝน
ช่วงไหน
ฤดูร้อนฤดูฝนฤดูหนาวไม่แนะนำให้เลี้ยงเพราะว่าอากาศเย็นปลาจะ
อืม ปลาไม่ค่อยโตเหรอครับ
ไม่ค่อยโตจะ
อืม
เขาจะไม่ค่อยกินอาหารหน้าหนาวครับ
อืม โอเคนะครับ ถ้ารายละเอียดเพิ่มเติมไงก็โทรไปสอบถามได้ทั้งทางเพจแล้วก็เบอร์โทรนะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวเขาจะได้ลงปลาให้กับพี่เสมต่อไปครับ
ครับผม
สวัสดีกันทุกๆคนครับ ถ้าสนใจก็ทักไปสอบถามครับกับบอยพันธุ์ปลาสุรินทร์ครับผม